จะมีความพยายามอนุรักษ์อุรังอุตังของหลาย ๆ องค์กร ไปจนถึงองค์กรในประเทศและองค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศ แต่ว่าประชากรอุรังอุตังก็ยังลดน้อยลง และติดอยู่ในสัตว์บัญชีเสี่ยงสูญพันธุ์ สาเหตุสำคัญก็เป็นเพราะว่าแหล่งอาศัยถูกทำลาย และการลักลอบล่าอุรังอุตังนั่นเองค่ะ
ไฟป่าครั้งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซียที่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงตอนนี้เผาผลาญพื้นที่ป่าบนเกาะสุมาตราบอร์เนียวและกาลิมันตันไปแล้วกว่า 4,200,000 เอเคอร์ หรือกว่า 10,500,000 ไร่ พื้นป่าดิบชื้นในอินโดนีเซียที่ถูกเผาผลาญเป็นบ้านของสัตว์ป่ามากมาย ซึ่งรวมถึงอุรังอุตัง สัตว์ป่าที่อยู่ในภาวะเสี่ยงจะสูญพันธุ์ ซึ่งโฆษกมูลนิธิบอร์เนียวอุรังอุตังเซอร์ไววัลระบุว่าอาจต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย 2-3 เดือนจากนี้ จึงจะประเมินได้ว่าไฟป่าที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับประชากรอุรังอุตังมากน้อยแค่ไหน ควันจากการเผาป่ายังเป็นเหตุให้อุรังอุตังมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินหายใจไม่ต่างจากมนุษย์ ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้พวกมันล้มตาย ไฟป่าที่เกิดขึ้นจากการเผาเพื่อเปิดพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะปาล์มน้ำมันเป็นเพียงสาเหตุหนึ่งเท่านั้นที่ทำให้จำนวนอุรังอุตังตามธรรมชาติลดลง เพราะการลดลงของพื้นที่ป่ายังมีสาเหตุมาจากการตัดไม้เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมเยื่อกระดาษ รวมถึงการขยายตัวของชุมชน ซึ่งทำให้เกิดปัญหากระทบกระทั่งระหว่างคนกับสัตว์ป่า นี่คือภาพที่ Greenpeace เผยแพร่เมื่อปีที่แล้ว แสดงให้เห็นถึงปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าในอินโดนีเซียที่ทวีความรุนแรง ขณะเดียวกันความน่ารักของลูกอุรังอุตังก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง แม้อุรังอุตังจะอยู่ในบัญชีสัตว์ที่เสี่ยงสูญพันธุ์บัญชีที่ 1 ของไซเตส ซึ่งห้ามล่าและห้ามขาย แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจัดการกับกลุ่มพรานป่าที่ลักลอบจับลูกอุรังอุตังไปขายเป็นสัตว์เลี้ยงได้ และบ่อยครั้งที่การล่าลูกหมายถึงต้องฆ่าแม่ พื้นป่าบนเกาะสุมาตราและบอร์เนียวเป็นถิ่นอาศัยเพียงแห่งเดียวของอุรังอุตัง ซึ่งจากข้อมูลของกองทุนสัตว์ป่าโลกหรือ WWF ระบุว่าปัจจุบันมีอุรังอุตังเหลืออยู่ในผืนป่าเกาะบอร์เนียวเพียงประมาณ 41,000 ตัว ส่วนอุรังอุตังสายพันธุ์สุมาตราหลงเหลืออยู่เพียง 7,500 ตัวเท่านั้น จากที่เคยมีอยู่มากกว่า 230,000 ตัวเมื่อศตวรรษก่อน อุรังอุตังมีความหมายว่าคนแห่งป่าในภาษาบาฮาซา พวกมันแยกกันอยู่อย่างโดดเดี่ยว อาหารหลักคือผลไม้ป่า อุรังอุตังมี2สายพันธุ์ คือสายพันธุ์บอร์เนียวและสายพันธุ์สุมาตรา ความแตกต่างระหว่างสายพันธุ์สังเกตจากขนบนใบหน้า อุรังอุตังสายพันธุ์สุมาตราจะมีขนหน้ายาวกว่าสายพันธุ์บอร์เนียว และจะผูกพันกับเครือญาติมากกว่าสายพันธุ์บอร์เนียว ขณะที่สายพันธุ์บอร์เนียวมักจะมีพฤติกรรมเคลื่อนไหวติดพื้นดินมากกว่า